เขี่ยมาแล้วเป็นทางด้าน โอ้โหลูกนี้วันเล่โอ้โห โอกาสเอาสวยเลยครับลูกนี้ ต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นเกมที่เรียกความมั่นใจของ AT.Game นะครับ ประตูนี้ที่ยิงได้สี่ประตูนี้มันบ่งบอกว่าเกมรุกเขากลับมาแล้วครับแล้วกองให้กล้ามและแปะลูกนี้เรียบร้อยครับ
แฮตทริกแล้วแฮตทริกแล้ว
โอ้โหเป็นแฮตทริกไปแล้วครับเป็นทางด้านกล้ามครับ โอ้โหเป็น กล้ามนี่สามมาสามลูกแล้วครับ สกอร์ห่างออกไปเป็นห้าประตูต่อสองอีกทีครับ ระยะห่างเป็นสามลูกครับ ต้องเร่ง speed กันใหม่ครับโอ้ย AT.Game นี้ก็ ลงมาก็พยายามทำประตูอยู่แล้วครับ ตักมาลูกนี้เลยไหมครับ ลงสกัดได้ครับทางด้านหลอด แล้วดึงไว้โอ้โหจังหวะปั๊มนี่ต้องระวังกันนิดนึงครับ เนี่ยครับเป็นเหตุที่ต้องใส่พวกสนับแข้งไว้ครับเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บแบบนี้ครับจังหวะกระทบกระทั่งครับ มันมีในเกมฟุตบอลครับ แล้วพลิกได้สวยครับพยายามจะให้กล้องกล้ามนี่โหม่งสะบัดไปแต่มัน มันแรงมันไม่ถึงครับตรงนี้ เปิดตรงๆขึ้นมาเอ็ม จับบอลแรกไม่ดีครับ แต่ดูจังหวะสวนครับมากันเป็นหน้ากระดานเลยครับทางด้าน AT.Game เก็บบอลแล้วกลับมาเล่นเกมรุกต่อได้ครับต่อเนื่องเลยครับ เปิดขนานขึ้นมาสวยครับหลอดยิงเข้าไปลูกนี้ เอามือผู้สาวตัวครับแล้วเปิดบอลเร็วมาแล้วครับนี่ครับ สู่หน้าจำเป็นนี่ครับเป็นต่อ เกือบไปครับ จะบุกเพลินๆไม่ได้นะเนี่ยทางด้าน AT.Game ครับ กลุ่มมานี่ก็รอสวนอยู่เหมือนกันครับ โอ้เราทำได้ดีครับแขกหลอกลูกนี้ เก็บลงทางด้านกล้ามจังหวะสุดท้ายนี่ โอ้เป็นโอครับใช้มือ ลูกนี้ต้องขอโทษไปครับเป็นคู่ที่เจอกันบ่อยครับ ปาดไปครับลูกนี้โอ้โหเอาบอล ลงก็ทำได้ดีครับแต่บังไม่มิดครับ โอ้โหเราเปิดขนาดเส้นสวยจริงๆครับ ง้างแล้วยิงลูกนี้ ติดบล็อกอีกทีครับ สองเสาข้างล่างไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเลยสองเสาข้างล่างขึ้นไป สำหรับคู่ต่อไปครับเป็นการพบกันระหว่างซักเซนกับเดอะแท็กซี่ครับ ท่านมาถึงสนามแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับ หลังจากจบคู่นี้เราจะทำการแข่งขันต่อเลยครับต้องบอกเวลาล่วงเลยมาพอสมควรครับ โดนตัดแล้วลูกนี้ยิงจังหวะซ้ำโอ้โหเป็นทางด้านข้องกล้ามเนี่ยครับเฮกข้องครับเป็นกล้ามครับ โอ้วันนี้ประตูที่สี่ของตัวเองครับ สกอร์ห่างออกไปอีกแล้วครับตอนนี้เป็นหกประตูต่อสองครับ ปล่อยให้เป็นบอลออกไปครับแล้วได้ทุ่มครับ ทุ่มมาครับกระโดนตัดครับ วันนี้มานี่ช่วยได้เยอะเลยครับทางด้านหลอด แมตช์ที่แล้วนี่ไม่อยู่ครับต้องบอกอย่างนั้นครับ โอ้แล้วจังหวะนี้จับไม่ดีครับทางด้านเอ็มโดนตัดมาที่โอ้โหประตูที่ห้านี่เกือบครับ เกือบเป็นประตูที่ห้าของตัวเองครับทางด้านก้าม เป็นนักเตะที่รูปร่างค่อนข้างจะเล็กครับอาจจะเล็กที่สุดในดิวิชั่นเราเลยครับแต่ต้องบอกว่าลีลานี้ไม่เบาครับ ถือว่าเป็นดาวยิงครับแล้วแต่หลบลูกนี้โอ้สวยครับแทงตรงๆขึ้นมาซันแป๊ะโอ้ลูกนี้ติดเซฟครับ จังหวะตะลุยของโอ้นี่ทำได้ดีเลยครับลูกตะกี้ แล้วเปิดเรียบๆมาหน้าประตู ก็จะรอเขาลูกนี้เกือบไปแล้วด้านกล้องเกือบเกี่ยวเกี่ยวบอลไม่ได้ครับ คือมาที่ผู้รักษาประตูตั้งแล้วโยนขึ้นมาใหม่ครับลูกนี้ ก็ยังไม่ผ่านครับแล้วจังหวะสุดท้ายมันไม่เข้าทางก้ามโอ้โหลูกนี้รีบจบไปหน่อยครับ บอกอย่างนั้นครับ ปล่อยบอลตกลงมาแล้วเก็บแล้วหนึ่งหนึ่งทีมผมว่าน่าจะ หายครับตรงนี้ แล้ว ตัดมาทางด้านกรมม้าเป็น ลุกขึ้นมาอ้าวแล้วสวนกลับมานี่การนี่ จังหวะสุดท้ายครับโอ้โหเป็นทางด้านพี่โตนี่บังให้บอลออกไปเลยครับ ผมนี่ต้องลงมาล้วงบอลลึกหน่อยครับแล้วพยายามทำเกมขึ้นมาครับแทงมาตรงกลางก็ไม่ผ่านครับ เคลียร์มาลูกนี้เข้าทางซันครับ จังหวะเก็บบอลนี้ไม่ค่อยดีครับลูกนี้ แขกมองแล้วเล่นสั้นๆให้ก้ามตวัดเลยครับลูกนี้เป้าหมายจะให้กล้องครับ รออยู่หน้าประตูแล้วครับ คืนมา ยังกลับไปอีกทีหนึ่งหน้าประตูโอ้โหลูกนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านครับ โอ้ ฉลับใครนิดนึงนี่อาจจะเป็นประตูครับ สำหรับคู่ต่อไปนะมาถึงสนามแล้วก็เปลี่ยน เครื่องแต่งกายให้พร้อมนะครับ ยังท่านยังมีเวลาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายประมาณสิบนาทีครับหลังจากนั้นเราจะลงสนามต่อเลยครับ ซันมาพลิกลูกนี้ กลับไปที่ต่อต่อเปิดมาหน้าประตูเก็บบอลลงได้สวยครับโอ้โหพยายามที่กระดก ให้มันเข้าขวาครับทางด้านเอ็ม เดี๋ยวลูกนี้ปล่อยมาเข้าทางต่อยิงโอ้โหยังลอยโด่งเลยครับ ผ่านไปนะ เกือบจะครึ่งทางของครึ่งหลังครับ สกอร์เนี่ยเป็นหกประตูต่อสองครับ เปิดก็ยังติดที่โอครับดักไว้ก่อนครับ เปิดแล้วโหม่งกลับมาลูกนี้โอ้โห ออกไปเลยครับ